โอ้โหฮะดูนี่ต้นกล้าของมะเกลือเต็มไปหมดเลยฮะเนี่ย โหเยอะจริง เนี่ย คือลูกมันร่วงมาเนี่ย นะช่วง ที่ผ่านมาเดือนก่อนเนี่ย เนี่ยฮะเริ่มเนี่ยมัน เนี่ย เกิดเพียบเลยเดี๋ยวเรา จะเอาไปปลูกเนี่ยเอาไปเพาะเอาไปชำเนี่ย ก็ขุดเอาได้เลยฮะเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจัดการซะหน่อย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาลุยป่ากันเนี่ยมาดูที่ ใต้ต้นมะเกลือเนี่ยฮะเนี่ยนี่ต้นมะเกลือที่อยู่ในสวนป่า20 ปี วันนี้มากับเฮียป๋องด้วยนะ มาเดินเดี๋ยวจะ ขุดเอาไอ้ต้นกล้าของมะเกลือนี่เอาไป ชำไว้ก่อนนะ คือถ้าเราไม่ขุดไปเดี๋ยว <laughs> คนทำสวนเขาก็จะมา ขุดทิ้งหมดนะมาตัดทิ้งหมดนะเสียดายฮะเสียดาย เนี่ย บรรยากาศแบบนี้มัน เขาจะทำให้ข้างล่างนี่มันโล่งหมดแหละ เพราะฉะนั้นต้นกล้าที่เกิดอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะ ขุดเอานะขุดเอาไป ใส่ถุงชำไว้ นะเพราะหลายคนก็อยากจะได้อะเดี๋ยว เราไปเลี้ยงดูว่ามันจะรอดเปอร์เซ็นต์รอดเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาแล้วนะ
ไปดูฮะ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมา ขุดเอาต้นกล้าของมะเกลือนะที่อยู่ที่มันหล่นลงเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะ เห็นแล้วเสียดายเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาก็ มากวาดทิ้งนะกวาดทิ้งแล้วก็ถอนทิ้ง เสียดายเดี๋ยวเอาไปปลูกเดี๋ยวลอง ดูสักต้นดูว่ามัน รากมันเป็นยังไงนะ เนี่ยน้าเล็กก็ ใช้อุปกรณ์ที่มีเนี่ย กรรไกรเนี่ย ไม่รู้ว่ารากมันลึกป่ะ โอ้รากแก้วมันก็ลึกอยู่นะ เนี่ยฮะเนี่ยรากดำๆนี่เลย โอเคน่าจะรอดอย่างนี้ เอาไปก็ต้องรีบแช่น้ำรีบเนี่ย ไม่ต้องงัดเหรอน้าเล็กบอกว่าถอนเอาเลยดีกว่าง่าย เนี่ยฮะถอนได้ถอนได้เหมือนมะขามเลยนะ เพราะรากแก้วมันยังไม่ได้ลึกมากเนี่ย นี่ถอนง่ายๆเลยฮะ แล้วไปชำ โอ้นี่ รากก็อาจจะขาดบ้างไม่เป็นไร ถ้ามันอยากให้เราปลูกมันก็คง รอดอ่ะ
อืม
นี่ฮะถอนง่ายเลย
โอ้โหเพียบเลยนะเล็กจะปลูกไหวเนี่ย
อ๋อมันมี แฟนคลับก็อยากจะได้เยอะเหมือนกันนะ
อ๋อแบ่งปันได้อยู่
แบ่งปันได้พอแบ่งปันได้
หลังไมค์ได้เลยเนาะ
แต่ต้องให้น้าเล็กไปลองเลี้ยงดูก่อนว่ามัน
มันเป็นได้ผลยังไงนะ
ได้ผลยังไงถ้ามันเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูนะ
โอ้ถ้าเกิดมันได้นี่หลายร้อยต้นเลยนะเนี่ย
เยอะเลยฮะเยอะเลย
โอ้ ไหนไหนไหนเดี๋ยวผมขอดู นี่เพียบเลย เฮ้ยนี่ต้นอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่มะเกลือใช่ไหม
อ้าว เฮียป๋องไปเอาต้นอะไรอ่ะ
เอ้ยใช่ปะไม่ใช่ผักแว่น
ฮะ
ผักแว่น
คุณเนี่ย
โอ้ย
มันต่างกันนะไอ้ต้นเฟิร์นผักแว่นกับไอ้มะเกลือเนี่ย คนละเรื่องเลย
เห็นใบมันใกล้ๆกันไงมันขึ้นมันกระจุกกระจุก
อ๋อ
โอ้โหดูที่น้าเล็กถอนมาแล้วนี่ โอ้โห นี่ก็จะ50ต้นได้มั้งเนี่ย เอาไปทดลองดูก่อนเนาะ
เอาไปทดลองก่อนมันมีเยอะฮะไม่ต้องกลัวพวกนี้
สั่งมาได้สั่งมาได้หลังใหม่
แต่ต้องรอให้พิสูจน์ก่อนว่า
มันไปเพาะชำขึ้นไหม
รอด ถอนมันก็ได้ทั้งมันรากแก้วขาดนะ แต่ว่ามันก็รากฝอยก็มี
อยากรอดก็ต้องขยายพันธุ์ได้เนาะ เอาแล้วไอ้นั่นเป็นรักของเขาทำไมนะ
<laughs>
ช่วยน้าเล็กรักอีก
เขาช่วย เผื่อมีแฟนคลับมาเยี่ยมเฮียป๋องเนี่ยบอกว่าแล้วไม่มีมะเกลือเหรอเนี่ย เฮียป๋อง
อาจจะไปเลือกเอามั่งนะไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไร
ถอนต้นผักแว่นเหมือนเฮียป๋องไม่เอานะ โอ้ขึ้นแล้วเป็นผักแว่นนะกินกัน จิ้มน้ำพริกปลาป่นเฮียป๋องแล้ว
ของฉันได้ทุกต้นฉันติดอาจารย์เหมือนกัน
ก็มีใครสนใจ
อ้าว ของตัวเองมีอยู่กับตัวเองยังไม่ค่อยรู้คุณค่าหรอกครับเพราะเรายังมีอยู่ อะไรที่เราหมดไปมันจะมีคุณค่า
มันก็เหมือน แกงจืดแหละนะ มันไม่พอขาดเกลือก็ รู้คุณค่าทันที
ก็เหมือนผมทำอาหารเนี่ยผมบอกมีสูตรอยู่มีอะไรแม่ผมทำของหวานเก่งมากแม่ครัวอาหารไทย แต่ไม่เคยมีใครเอาสูตรไว้เลยพอ แม่ทำไม่ไหวแล้วตอนนี้ มันไม่ได้มีสูตรไง มันก็ศูนย์ไปเลย อะไรที่เรามีอยู่เรากินอยู่มันไม่มีคุณค่าไง
อ่ะโอเคประมาณนี้แหละเฮียป๋อง
อ้าวไหนไหนไหนดูหน่อย
นี่ เนี่ย
โอ้โห
โอ้ได้เยอะนะเป็นร้อยต้นแหละ
ฮะ เออเป็นร้อยต้นนะเนี่ย
<laughs> เนี่ย
เออ
ถ้าชำติดนะส่ง
ยังอยู่นู่นอีกนู่นนู่นนู่นอีกนู่นนู่นเอามาให้น้าเล็ก
เนี่ย
รวบรวมดิ200ต้นไม่ขาดอะ
โอ้โหเนี่ยได้อีกเลย
แล้วยังอยู่อีกเล็กๆเล็กๆอีก
โอ้ยังเยอะยังเยอะยังเยอะเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปชำแล้วติดแล้วใครสนใจสั่งเนี่ยก็บอกได้เลย
เป็นพันต้นเลยนะเนี่ย
สุดยอดครับ
อ่า
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาเก็บ มะเกลือนะไอ้ต้นกล้ามะเกลือนะเอาไป
อืม
เพาะชำกันต้นเล็กๆนะอายุประมาณสัก เดือนกว่านะน่าจะสูงประมาณสัก10 เซนนะกำลังงามๆเดี๋ยวต้อง
อืม
ไป ชำกันแล้ว อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย